หงจะเก็บขวดน้ำทีละใบทีละใบจนครบหนึ่งร้อยขวด
แปดแล้วใช่ปะขวดนี้จะเป็นขวดที่ยี่สิบเก้าน้ำต้นไม้หน่อย สามสาม
แต่แล้วขวดทั้งหมดมันก็หายไป
หงโดนขโมยขวดแน่เลย
ภารกิจใหม่เริ่มต้นแล้วเพื่อความฝันที่ยังไม่ถึงนี่คือเรื่องราวของการแลกหยาดเหงื่อกับเบเบดในฝันเก็บขวดไปขายกันเว้ยหงตั้งใจจะเก็บเงินซื้อของที่อยากได้มากที่สุดในชีวิตนั่นคือเบเบด แต่ มันไม่มีเงินเลยอะทุกคน มันเหลืออยู่แค่นี้ จะให้พี่หงอะโทรไปหาพ่อแม่มันก็ไม่ใช่เรื่องอะมันเป็นของที่เราอยากได้เองเราจะไปพึ่งพาพ่อแม่ พี่หงทำไม่ได้จริงๆ
ถึงเวลาแล้วทุกคนที่เราจะเอาขวดไปขายกัน งั้นหงไปเอาขวดที่หงเก็บไปดีกว่า ขวดหงหายไปไหนอะ หงโดนขโมยขวดแน่เลย ภารกิจใหม่เพื่อความฝัน เราจะเริ่มต้นภารกิจใหม่ในการเก็บขวดหนึ่งร้อยขวดเพื่อไปซื้อเบเบดในฝันของเรากันไปวันนี้เราจะเก็บขวดให้ครบหนึ่งร้อยขวดทุกคนคิดว่าการเก็บขวดหนึ่งร้อยขวดเนี่ยมันจะได้เงินเท่าไหร่ถ้าเราไปขาย ไม่รู้ใช่ไหมเดี๋ยววันนี้จะทำให้ดูมาทุกคน โซนดีโซนดี บะเขาให้ขยะเพียบ ก็คือตอนนี้เราอยู่กันที่ ถังขยะของชุมชน ชุมชนหนึ่ง เราจะไปเก็บขยะกันนะทุกคน มาดูกันว่าจะได้เยอะไหมอุปกรณ์เราก็ต้องพร้อมนะทุกคนในการเก็บขยะครั้งนี้ถุงมือ ไอ้ชา เป็นงานที่ไม่ได้สบายเลยนะคะทุกคนแล้วก็แบบค่อนข้างที่จะแบบ สยอง โอเคเดี๋ยวเราไปเก็บที่อื่นกันต่อ อย่างร้อนอ่ะ อุ้ยเราเจอถังขยะแล้วทุกคน ฟาบห้อย คนคิดว่าจะได้กี่ขวด เรามาเริ่มมาเลยดีกว่า อืม มา เหมือนกันไม่มีอะไรเลย ตรงนี้ไม่มีขวดเลยทุกคน ไปตรงไหนดี จริงแถวบริเวณนี้มีที่เก็บขวดเต็มแล้วเลย โอ้ย แล้ววันนี้มันจะครบร้อยขวดไหมเนี่ย ลองดูนี้กันว่าจะมีไหมนะทุกคน แน่ ไม่ค่อยมีนะทุกคน เราลองเดินไปดู ตรงอื่นแล้ว เพราะตอนนี้ก็ได้ประมาณหนึ่งแล้วทุกคน โอ้ <laughs> เจอขุมทรัพย์แล้ว เห็นอะไรไหมทุกคน มาดูกันว่าจะมีไหม ไม่ค่อยมีเลยทุกคน ไปกันต่อ จะร้อยขวดเมื่อไหร่นะ เฮ้ย ตรงนี้ละ ตรงนี้น่าจะมีอยู่นะ ช้า เราจะเป็นประเภทที่แบบไม่ได้ล้วงลึกๆนะทุกคน ไม่ใช่เลยกลัวเจอแจ็คพอตเนี่ย แต่ว่าทุกคนเดี๋ยวเรามานับเช็คยอดแป๊บนึงนะ เอานะหนึ่งขวดนะ สองขวด สามขวด สี่ขวด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดขวดแล้วนะ มันเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยกว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทเลยทุกคน คลิปนี้ยาวแน่ๆ แต่วอนทุกคนดูให้จบนะ ตั้งใจทำมากอะอยากรู้เหมือนกันว่าร้อยขวดเราจะได้เท่าไหร่ แต่ร้อยขวดอยู่ๆเราจะมีขวดเลยร้อยขวดแล้วก็ไปขายมันก็กระไรอยู่เนาะ เราอยากให้ทุกคนอะได้เห็นว่ากว่าจะได้ร้อยขวดอะมันทำยังไง มันต้องเดินไปหาแต่ละที่เลย เฮ้ยแจ๊ะพอแจ๊ะพอ อ่า ยี่สิบแปดแล้วใช่ปะขวดนี้จะเป็นขวดที่ยี่สิบเก้า รดน้ำต้นไม้หน่อย อ่ะขวดยี่สิบเก้าผ่านไปผ่านมาแล้วดูโอ้ยไม่ไม่ขวดตก เกือบสูญเสียขวดยี่สิบเก้าไปแล้ว ยังหอบไป มีป่ะทุกคนทุกคนว่า ไม่น่ามี <laughs> เฮ้ยมันเห็นขุมทรัพย์ แต่ไม่รู้จะมีฝาไหมนะทุกคนเอ้ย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  เฮ้ยมีฝา เสียดายไม่มีฝามาก เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูอะไรต้องมุมนี้มันไม่ย้อนแสงหรอเดี๋ยวดูนะที่ผมใส่นะ เนี่ยเห็นไหม ไหลเป็นเม็ดๆเลยอ่ะ อากาศมันร้อนอ่ะ อุ้ย มันไม่มีขวดอ่ะส่วนมากเขาทิ้งแล้วเขาไม่ไม่ไม่ทิ้งขวดเอ้ยไม่ทิ้งฝาหรอ ไอ้ชา อันนี้ไม่น่าเก็บได้ อืมเขาฉี่ตั้งไว้ <laughs> มันเหลืองเลยอ่ะทุกคน เขาน่าจะปวดฉี่จ้ะ มันมีไหม ไม่น่ามี ในยี่สิบเก้าขวด คอแห้งด้วย แล้วกลับห้องก่อน เพราะเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนหมาย นี่เรียกหมายเรียกเหมือนแบบเขาไปตกปลา แต่จริงไม่ใช่ <laughs> ตกปลา เก็บขวด โอเคเดี๋ยวเรา พาน้องไปทำธุระระหว่างทางเราอาจจะดูขวดมาด้วย เออเผื่อได้ขวดบ้างเนาะ อาจจะต้องเปลี่ยนสถานที่ วันนี้อย่างน้อยเราก็ต้องครบร้อยขวดแล้วเอาไปขายพรุ่งนี้ก็ยังดี ได้ปลาเยอะไหมพี่ ไปก่อนนะคะ ขอตั้งไว้ก่อนนะจ๊ะ
น้องทำอะไรอะคะ อะไร
เก็บเก็บขวดค่ะ เก็บขวดนะคะ
ตอนนี้ขวดที่เท่าไหร่แล้วคะ
ยี่สิบเก้าค่ะ
ยี่สิบเก้านะคะ
เป้าหมายคือร้อย ได้ตอนไหนก็ไม่รู้
อันนี้หามากี่ถังแล้ว
สิบกว่าตังค์แล้วค่ะ
สิบกว่าถัง
ใช่มันไม่มีไม่มีแน่ๆมาหาขวดต่อค่ะ ไฟจะไม่ดูดใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่มีมาดูกันตรงนี้ที่ใหม่ อุ้ยพลาสติกเยอะนะแต่ว่า เรามุ่งหมายขวดพลาสติก เอาไปล้างได้ ขวดที่สามสิบมาแล้ว อุ้ยอุ้ย สามเอ็ดมาแล้วนะ
ไม่ถูกปะ
สามเอ็ดสามสอง สามสาม ไม่มีนี่อีกโซนหนึ่งนะทุกคน มีไหม ใบไม้ทั้งนั้นเลยอ่ะ เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมีมีมีอ่ะสามสี่ เฮ้ย อ่ะสามห้า สามสิบห้าขวดแล้วนะทุกคนอันนี้จะเป็นอันต่อไปจะมีไหมก่อน เอออะไรแหละ เฮ้ย สามสิบหกมีฝาพอง ไอ้ยามาพร้อมกลิ่นเลย วางไว้ก่อนละกันสามหกสามเจ็ดเลยใช่ไหมอันนี้สามแปดทุกคนได้ สามสิบแปด ไม่มีนะ โอ้อันนี้ขาวจั๊วเลยไม่มี ไม่มีอะไรเลย ความเดา ชีชีพ เฮ้ยเฮ้ยมีอีก สี่เอ็ด
ได้ขวดที่ห้าสิบไหมนะคะ <chuckles>
จะได้ไหมก่อนนี่แหละประเด็นเลย วิ สี่เก้าใช่ไหม
อืม
ห้าสิบ ห้าสิบแล้วทุกคน ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด อุ้ยห้าสิบสองทุกคน ห้าสิบห้าแล้ว มีไหม มีไหมไม่มี เฮ้ยเฮ้ยมีมี สิบโอ้โห ที่นี่เขากินชากันเยอะเหมือนกันนะแล้ว ห้าสิบหก
ไม่ได้ได้ไหม
ห้าสิบเจ็ดได้ได้ได้
เออ
ห้าสิบเจ็ดแล้ว ห้าสิบเจ็ดเอ้ยเอ้ย ห้าสิบแปด ห้าสิบแปดไปแล้วปะ
ห้าสิบแปดแล้วไปเออห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้า ไม่เออ
ห้าสิบเก้าเออ
ไอ้ยา
ไปนู่นไปนู่นไปนู่นไปไปไป
เฮ้ยเฮ้ยมีมีมีห้าสิบเก้าแล้วห้าสิบเก้าห้าสิบเก้าหกสิบ
อืม
มี ได้แหละ หกเอ็ด ได้ หกสิบสอง
ระวังขวดแก้วนะ
อ่าหกสิบห้าอันนี้ต้องไปเช็ด หกสิบเจ็ดสิบไม่ได้เหรอ
บอกซี่ว่าไปหามากี่ชั่วโมง
ตั้งแต่เช้าจนเย็นอะ
หกสิบเก้าคือ หกสิบเก้าว่าล่าสุดเธอพูดเมื่อไหร่จะเจ็ดสิบ
เออ อ่ะทุกคนเมื่อวันนี้เป็นวันที่สองนะของการเก็บขวดนะเพราะว่าวันแรกเราทำไม่สำเร็จเนาะว่าให้เก็บให้ครบร้อยขวดอันนี้ขวดที่ หกสิบ หกสิบแปดหกสิบเก้าอ่า โอเคใส่เข้าไปอันนี้คือขวดจากห้องผมเองนะ เขาให้แล้วเราก็จะใส่ถุงมือเหมือนเดิมเลย เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสาม และนี่คือเรื่องราวของการแลกกับหยาดเหงื่อของพี่หลงทุกหยดเพื่อเบเบดในฝัน ถ้าใครดูมาถึงจุดนี้แล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องฮะหลงหงเองด้วยนะคะ ถือว่าเป็นตั๋วค่าผ่านทางกดได้เลยฟรีไม่เสียตังค์ และตอนนี้พี่หลงก็ได้เก็บขวดใหม่มาแล้วสองถุงใหญ่ๆเลย เดี๋ยวเรามานับกันนะทุกคนว่ามันมีทั้งหมดกี่ขวดกัน มาเริ่มนับขวดกันทุกคน เบเบดรออยู่ กระโดดได้ไหมเนี่ย อย่าหาทำเลยเนาะ ทุกคนคิดว่าจะครบร้อยขวดปะทายกันมา หนึ่งสอง สาม หกเจ็ด แปดเก้า แดดร้อนมาก ใส่แว่นป้องกันดวงตาก่อน ลุย ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม เจ็ดโอ้ขวดปิ้ว หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยเก้า หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบแล้ว เก้า หนึ่งร้อยสามสิบ ขวดใหญ่หนึ่งร้อยสามสิบขวดนะทุกคน ขวดเล็กมีทั้งหมดสิบขวดนะทุกคน โอเค งั้นเราเอาไปขายอันนี้ดีกว่า เราจะเดินเท้าไปเพื่อไปขายนะทุกคน ลำบากหน่อยนะ เอ้ยอาจจะต้องใส่แว่นตลอดทั้งคลิปนะ เพราะแดดแรงมาก พร้อมและเศรษฐีดูไบจะไปซื้อเบเบ้แล้วจ้า ทางยังอีกยาวไกลทุกคน ไป รถมารถมาเราต้องหลบข้างแล้วทุกคน น่าจะได้หลายอยู่นะทุกคน อย่างต่ำสามร้อยอ่ะสามร้อยสี่ร้อยอย่างเงี้ยได้เบเบตัวละ ว่าแต่ในนี้มีอีกไหมนะ เน้นขายแล้วเน้นขาย อุ้ยขาพลิก อุ้ย มัวแต่มองข้างทาง ลืมมอง มองขาตัวเองอ๋อขาพลิกขาพลิก ไปกัน ขายขวดขายขวด ขายขวดครับขายขวด สี่ร้อยเก้าสิบอ่ะอย่างต่ำ ได้เบเบ้หนึ่งตัวแล้วสี่ร้อยเก้าสิบ เหงื่อออกเต็ม มอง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 ไอ้เจ็บมือ ขวดตกระหว่างทางไว้เนี่ยทำไมนะ โอเค ไปกันต่อ โคตรเหนื่อย ทุกคนดูเหงื่อเหงื่อ ยังเหนื่อยเลยอ่ะแขนเขินเลยเป็นรอยแบบเหงื่อเต็มเลย ไปเดินต่อข้างหน้าใกล้จะถึงแล้วนะทุกคนที่ขายของเก่ารับซื้อของเก่าเขาน่าจะรับซื้อขวดพลาสติกพวกนี้นะ โคตรเหนื่อยโคตรร้อน เอาจริงเหนื่อยมาก ไปลุยกันต่อ ระหว่างเดินเราก็ต้องระวังรถไปด้วยนะ อ่ะเจอแล้ว อ๋อเขายังไม่รับ ซื้อเหรอคะ อ๋อพักเที่ยงอยู่เหรอคะ อ๋อถามเจได้ใช่ไหมคะอ่าค่ะ ได้ขายแล้วทุกคน อ่าค่ะ เป็นเงินเท่าไหร่ ให้หนูชื่นใจค่ะ เท่าไหร่คะ
สามสิบหกบาทสิบหกบาทสิบหกบาท
อุ้ยขอบคุณค่ะ วันนี้เบ็ดเสร็จเก็บมาตลอดหลายสัปดาห์ สามสิบหกบาท ตอนแรกดูว่า จะได้สี่ร้อยเก้าสิบ แต่ก็ไม่เป็นไรทุกคนถือว่าอย่างน้อยเราก็เอามาเพิ่มมูลค่าให้มันดีกว่าเราทิ้งเปล่าเนาะไม่เป็นไรดูทรงแล้วหงน่าจะต้องเก็บอีกประมาณ ถ้าสมมุติว่าร้อยขวดได้สามสิบหกใช่ปะถ้าหงอยากได้สัก สักสามอาตีไว้กลมๆ สามสี่ร้อยใช่ไหมหงก็ต้องเก็บประมาณแค่ ร้อยขวดสามหก อ้าผมต้องเก็บพันขวดเอง ชิวชิว ไปเก็บเพิ่มเอาดีกว่าแต่ว่าเราสามารถไปหางานอย่างอื่นได้นะหรือไม่ก็เก็บเงินค่าขนมก็ได้นะทุกคน จากค่าขนมเนี่ยสมมุติพี่หงอะตอนไปโรงเรียนใช่ไหมแม่ให้ร้อยบ้างห้าสิบบ้างใช่ปะถ้าสมัยเด็กห้าสิบใช่ไหมพี่ก็จะเก็บสักยี่สิบก็ได้ค่อยๆเก็บไปแล้วก็ซื้อแค่นี้เราก็ได้เล่นของแท้ละเหมือนถ้าเป็นอย่างนี้เราก็ลอง เก็บขวดแล้วมาขายเหมือนพี่หลงหรือไม่ก็คุยกับแม่บอกว่าให้ช่วยงาน แล้วให้แม่ ให้เป็นเงินให้เราเก็บก็ได้เพราะว่าจริงๆอ่ะถ้าพ่อแม่ดูคลิปนี้นะคะ ลองเสนองานให้น้องช่วยแล้วก็ให้ค่าขนมเหมือนเป็นการตอบแทนว่าโอเคคนที่ทำงานถึงจะได้ตังค์และคนที่ได้ตังค์ถึงจะได้ซื้อของที่อยากได้ถ้ายิ่งเก็บก็จะได้ยิ่งซื้อของที่อยากได้นะคะวันนี้เบ็ดเสร็จพี่หลงเดินทางมาประมาณกี่กิโลไม่รู้ ไม่ถึงโลปะ แต่พี่หลงได้สามสิบหกบาทแล้ว โอเค ไม่ได้แย่ เพราะว่าขวดน้ำเราก็ดื่มน้ำอยู่ทุกวันอยู่แล้วเพราะงั้นเก็บไปก็ไม่เสียหายแต่ถ้าเก็บเยอะกว่านี้เป็นพันขวดนะ บอกได้เลยว่า รวยและนี่คือเงินที่พี่หลงหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเองพูดเลยว่าถึงน้อยแต่โคตรภูมิใจ จริง ถ้าสมมติว่าใครกำลังแบบว่า บอกว่าเออ ซื้อของแท้ไม่ได้ ไม่มีเงินนู่นนี่นั่น นี่ไงพี่หลงหาช่องทางให้แล้วลองเก็บขวดดูเนาะ ลอง ลองทำงานแลกเงินเอาอะไรอย่างเงี้ย สู้ๆอยากให้เล่นของแท้กัน ถึงจะยังซื้อเบเบดไม่ได้วันนี้นะทุกคน ไม่เป็นไรพี่หลงยังไม่หยุดจะหาเงินไปซื้อเบเบดที่ตัวเองอยากได้ให้ได้เลยทุกคนก็มาทำด้วยกันนะรู้ไหมทุกคนว่าคลิปเนี่ยมันสอนให้รู้ว่าเงินมันไม่ได้หามาได้ง่ายเลยนะทุกคนแต่ถ้าเรายังอยากได้ของเล่นในฝันของเราอยู่ เราหยุดไม่ได้นะทุกคน ลุยกันต่อ งั้นภารกิจต่อไปพี่หลงจะไปหาวิธีหาเงินเพิ่มดีกว่าเพื่อซื้อเบเบดให้ได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของพี่หลงแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องฮะหลงหงเองด้วยนะ ตะลุยถึงแสน sub กันตอนนี้ห้าหมื่นแล้วนะขอบคุณทุกคนมากนะ